สวัสดีค่ะ คีโตง่ายๆ by น้าแจงมาชวนทำลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะ แบบเดียวกับที่ขายบนรถเข็นตามตลาดนัดนั่นแหละนะคะ แต่ของเราดีกว่า เพราะทำจากเนื้อปลาล้วนเลยค่ะ สูตรนี้น้าแจงได้รับความเอื้อเฟื้อเป็นอย่างมาก จากคุณยานิสาเจริญสุข ผู้เป็นเจ้าของสูตร กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ รับรองว่าง่าย หลับตาข้างหนึ่งยังทำได้เลยนะคะ เริ่มด้วยการใช้เนื้อปลายี่สกขูดประมาณครึ่งกิโลกรัม นำไปแช่ช่องฟรีซให้เย็นจัด จนบางส่วนเริ่มจับตัวเป็นเกล็ดน้ำแข็ง แต่ต้องยังไม่ถึงกับแข็งโป๊กเป็นน้ำแข็งทั้งก้อนนะคะ ปลานี้น้าแจงซื้อมาจากแมคโครค่ะ กิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท ถุงนี้ประมาณครึ่งกิโลกรัมก็ สี่สิบ กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ จากนั้นก็ปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะคะ น้าแจงปรุงด้วยดอกเกลือ กับสารให้ความหวานอีกเล็กน้อย แล้วก็มีพริกไทยขาวป่นค่ะ ใครจะปรุงรสชาติแบบไหนก็ได้เลยนะคะ ตบท้ายด้วยไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็คนผสมค่ะ คนบ้างบี้บ้างสลับกันไป สลับไปเรื่อยๆนะคะ เนื้อปลาจะหนืดขึ้นเรื่อยๆ จนเหนียวหนึบในที่สุด ไม่มีความจำเป็นต้องนำไปปั่น หรือว่านำไปโขลกใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ น้าแจงว่าเนื้อปลายี่สกเนี่ยมีความมหัศจรรย์มากเลยค่ะ ราคาก็ไม่สูงด้วย นี่ถ้าไม่ใช่เพราะว่าต้องทำอาหารคีโตทานเองนี่ เราจะไม่ได้มีโอกาสรู้จักวัตถุดิบดีๆแบบนี้เลยนะคะเนี่ย น้าแจงคนๆบี้ๆสลับกันไปมาประมาณห้านาทีนะคะ ความหนืดของเนื้อปลาเนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำให้แขนล้าเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าใครมีกำลังแขนดียังมีแรงเหลือ จะคนผสมต่อไปอีกก็ได้เช่นกันนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำไปทอดกันนะคะ ตั้งกระทะใช้ไฟกลาง วันนี้น้าแจงใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวค่ะ คุณยานิสาเจ้าของสูตรให้เคล็ดลับมาว่า ไม่ควรจะใช้ไฟอ่อนนะคะ รูปแบบในการนำลงทอด ขึ้นอยู่กับเราว่าอยากจะได้ลูกชิ้นปลาแบบไหน อย่างวันนี้น้าแจงอยากทำให้เป็นลูกชิ้นปลาแบบยาวๆรีๆ เลียนแบบลูกชิ้นปลาที่เขาขายตามตลาดนัดนะคะ ส่วนถ้าใครจะทำเป็นแบบกลมก็ได้เช่นกัน ถ้าใช้มือในการปั้น ก็ใช้ปลายนิ้วเนี่ยไปจุ่มน้ำสะอาดสักนิดหนึ่ง จะได้ไม่ติดมือค่ะ ระยะเวลาในการทอด ขอให้ขึ้นอยู่กับความพอใจนะคะ ว่าอยากได้ลูกชิ้นปลาที่มีความเหลือง มีความกรอบมากน้อยแค่ไหน คือของเราเป็นปลาล้วนนะคะ ไม่ได้ผสมแป้งเลย ระยะเวลาในการที่จะทอดให้เหลือง ทอดให้กรอบ ก็จะยาวนานกว่าตามปกติที่เขาทอดขายกันน่ะนะคะ ตอนที่ทอดอยู่ในกระทะเนี่ย ลูกชิ้นปลาก็อาจจะพองขึ้นมาก แต่เดี๋ยวพอทอดเสร็จแล้วเขาก็จะยุบลงค่ะ ทยอยทอดจนหมด แล้วตักพักบนตะแกรงสะเด็ดน้ำมันนะคะ ในส่วนของน้ำจิ้ม น้าแจงใช้พริกจินดาแดง ปั่นรวมกับกระเทียม มากน้อยตามชอบเลยนะคะ ใส่น้ำแล้วก็นำไปต้มให้เดือดพล่าน ไล่ความฉุนของพริกของกระเทียมออกไปก่อน แล้วจึงปรุงรสด้วยน้ำส้มสายชู เกลือ แล้วก็สารให้ความหวานค่ะ ชิมจนกว่าจะได้รสชาติที่ถูกใจ เสร็จแล้วก็ใส่แซนทันกัมลงไปในขั้นตอนสุดท้ายเพื่อเพิ่มความเหนียวข้น เมื่อคลายความร้อนลงแล้ว ใส่ผักชีสับลงไป คนผสมกัน ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วล่ะค่ะ ทำเสร็จแล้วควรรับประทานทันทีในขณะที่ยังร้อนๆนะคะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม ทุกวิวเลยนะคะ น้าแจงขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับยอด Subscribe และการสนับสนุนในทุกช่องทางค่ะ ขอฝากคอมบูชาทั้งสามสูตรของน้าแจง ไว้กับชาวคีโตทุกท่านด้วยค่ะ คอมบูชาทุกสูตรของน้าแจงมีรสชาติที่ดี หอมอร่อยและดื่มง่าย ใครทานคีโตแล้วท้องผูกต้องบอกน้าแจงค่ะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ